นั่งกันไหนเอารถกันมาถึง ให้นี่แต่นี่เสียรถมารับถ่ายอย่างที่เรานั่งเออเดี๋ยวกินยังไงละ เออเอารถกันมาก่อนที่ละ ให้เราดูแลสู้ให้สู้ดูแลกันเด้อ <laughs> ลอกนี่ล่ะ อิหยัง จี้เร็ว
ล็อก
เมียหน้ามาฟังพาเทียบใส่สูงฮะ ฮะ เออผมโดนกันอยู่ ยิงนกรนะครับวันนี้มาฟังพระสวด
กลับบ้านเลยได้บอล
ฮะ
กลับเลยได้ครับนี่
กลับเล่นบอ
ครับผมเพราะว่าขึ้นเวทีบ่ได้ลำบากหมู่ มาขึ้นบ้านใหม่บอสคือเอาอันนี้มามอบให้บอสนี่ครับ
อันเขาซากันว่าศิลาออกเขาซากันว่าศิลาออกอีดีบ่
บ่ได้แล้วหรอ
เจ๊
อันนี้ครับผมมามอบให้บอสได้เลยนะ
เหรอโอ้โห
สวัสดีครับผมพี่น้องอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมวันนี้มา ขึ้นออฟฟิศใหม่ของ บอสนะครับผม ตอนนี้กำลังสิถวายเพลพี่น้องก็เอา อันนี้มาให้เรานำครับพี่น้อง เป็นขวัญกำลังใจขึ้นบ้านใหม่นะครับผมเป็นร5พี่น้องครับผม พร้อมทีมงานนะครับผมสุภูสุคนผมก็ได้นั่งรถเทก็มู่นะพี่น้องเอ้ย บอสออกรถให้ เสร็จจากนี้เราก็จะได้เดินทางกลับบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง หลายๆคนก็ว่าคือบ่รอขึ้นเวทีก่อนก็คือว่าผม มันยากพี่น้องยากขึ้นเวที มันยากอยู่เนาะครับยาก มันหนาว ถ้าอากาศหนาวปั๊บจะเย็นจะปวดนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังสิถวายเพลอยู่ข้างในพี่น้อง ออฟฟิศใหม่ของบอส แพรวพราวบอสบิ๊กนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามพี่น้องตอนนี้ฟังพระสวดก่อน ตอนนี้ก็พระเทศพระสวดเสร็จแล้วพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ รอถวายเพลนะครับผมถวายเพลพระเพลนะครับผม บ่าวนอนนายกพระเขาอยู่คนพี่น้อง ทีมงานอาจารย์ดนตรีจะไปยกพระเขานะครับผมแต่ผมไปไม่ได้ นะครับ นี่น้องระดา คุณน้องแก้วน้องแก้วผม โอ้มันหนาวมันหนาว เออ ครับ ถวายเพลเสร็จก็สิมอบของให้บอสนะพี่น้อง ทีมงานสุพลก็ซื้อ ต่างคนต่าง เลือกของมาให้บอสนะครับผมเป็นของที่จะประดับออฟฟิศใหม่ของบอสนะครับผม ของผมก็จะเป็นล้อหาพี่น้อง ต่างคนจะแตกต่างกันไปนะครับ ถวายเพลเสร็จแล้วก็นี่นะครับค่อยจะมอบเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ รอติดตามครับผมเสร็จจากนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับบุรีรัมย์นะครับ คนก็หลายพอสมควรที่พี่น้องข้างนอกก็มีนะครับผม เมื่อแรง อย่าลืมติดตามไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดนะครับผม ไลฟ์สดของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ของแสงทองฟินแลนด์แต่ผมไม่ได้อยู่นะครับพี่น้องนะครับผม ประกาศณตอนนี้เลยผมไม่ได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันจะยากเพิ่นนะครับผมว่าขึ้นเวทีก็ยากพี่น้อง อากาศก็หนาวนะครับ ขึ้นเวทียาก พี่น้องรอติดตามครับผมทีมงานมื้อนี้ไลฟ์สดแน่นอนครับผม782 วันนะผมบัตรราคา100 บาทนะครับผมดูได้2 วันคุ้มเกินคุ้มพี่น้อง ได้ดูศิลปินมากมายนะครับ ถวายเพลพระก่อนนะพี่น้องครับ คนน้ำมนต์พี่น้อง ข้อขายเซานะครับ ข้อขายเซาแน่นี่
ผมดีกันเลย
ขมิ้นขมิ้นขมิ้น
ไม่ ซื้อเงิน
หดน้ำมนต์พี่น้อง เปียกพระจันทร์อยู่ ไม่ตัดไม่ตัด ปาตัด
ไม่ถือเท่านั้นแหละ ไม่แน่ดี
เปียกไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเสร็จระวังมือน ครับพี่น้องก็ ว่าเมื่อนี้ผมจะได้กลับเลยได้บ่
ฮะ
กลับเลยได้นี่ไม่ได้ขึ้นเวทีน้ำได้นี่
เอาคือสิกลับบัดนี้
มันขึ้นเวทีมันยากมูนะครับมันยากมูยกขึ้นยกลงเวทีมันลำบากเพิ่นนะครับ
มันสิกลับไปให้เศร้าคาๆสักวันพี่น้องจังสิมา
แม่น นะครับ
กะ
เดี๋ยว
ดีใจอยู่อายอุตส่าห์มาพี่น้องเพราะว่าเจ็บเพิ่นเจ็บปานใดเพิ่นก็มาเนาะ
แม่นอันนี้ก็จะมาขึ้นออฟฟิศใหม่ของเพิ่นนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเวทีขึ้นชั้นใต้อีหลีมันสูงอันตรายแล้วก็คนยกขึ้นยกลงยากอีกพี่น้องมันลำบาก
ก็สิกลับไปกายภาพบำบัด
มื้อนี้ก็นี่แหละ นี่เสื้อร์ไผ่มื้อนี้แหละนี่ เสื้อร์ไผ่
ได้
มาเซอร์ไพรส์บอสมาเซอร์ไพรส์
รอเบิ่งติดตามรอติดตามมาแรงพี่น้องว่าสิ ผู้ใดสิเป็นเซอร์ไพรส์มือแรง
บอกได้อันสกายว่ารู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
ไอ้ผู้ใดสิเซอร์ไพรส์มือแรงรอติดตามพี่น้องรอติดตามนะครับผมว่า
ค่ะ
ใส่ เซอร์ไพรส์มือแรงนี่เป็นจังไหนบ่จังไหนแต่ว่าผมที่แน่ๆผมนี่
เสื้อไผ่มีทุกมือ
มีทุกมือครับ
มือแรกแล้วก็มืออื่นก็มีอีก
แต่ว่า เรื่องกับมีของพอสาธิตนะครับผมแต่ว่าผมนี่ไม่ได้อยู่แท้แน่นอนนะครับไม่ได้อยู่นะครับแต่บอสบิ๊กกับบอสแพรวนี่มันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนพี่น้องผมก็ต้องกลับบุรีรัมย์พุ่นละพี่น้องเพราะว่าการจะขึ้นไปสภาพนี่สักเสียวรถเข็นขึ้นไปไหนคนจะขึ้นไปแบบไหนนะครับ
ก็ใส่บ่ได้
สุดกระแสบ่ได้พี่น้องนะครับ
หมอพยาบาลขาด
ก็ มา ซอยงานเราตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้
หมอพยาบาลขาดแม่
พักฟื้นจักเดือนหนึงก่อนพี่น้อง
แม่หมอพยาบาลขาด
ขายอะไรนี่
แล้ว
อะไร
ลงน้ำหนักบ่ทันได้
ห้องไหนก็ท่านไหนแล้วมันใส่ติดไหนแล้ว
บนด้วยบนด้วย
นี่ลองมือแรงนะครับนี่
เขามาเสียร้องดีนะเพราะว่าพี่หนิงเขาร้องไว้ดีแล้วสัน เขาร้องแล้วมันเราร้องแล้วมัน พี่หนิงทำไม่ดีมาสันร้องให้ดีนะมาสัน จะร้องเนาะ
เอารอติดตามนะครับผมไปแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม พลขับครับผมพลขับรถผมนะครับผม วันนี้บอสออกรถให้ใหม่ครับผมพี่ พลขับไม่แล้ววันนี้
เกือบเจอเลยพี่นี่
ต้องให้ติปแล้วไม่ได้ใส่มาดิ นี่ พลขับนะครับ
คนละครับครับ แลมโบนะครับวันนี้
เลมโบกินีนะครับผม มันไม่กลัว
แลมโบสุดนี้
โอ้ยบ่อยากสำบายดอกแบบนี้ เพิ่นว่าสำบายก็มูพนะฮะ บ่อยากสำบาย
ค่อยๆค่อยๆกระแทกเออ
นะครับวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์นักดนตรีทุกคนนะครับผมวันนี้รอติดตาม
ยังอีกเนาะบัดนี้
ตื่นเต้นเนาะ
ทั้งหมดมี9คนนะครับผม
แวนแม่งบวงก็เล่นอีกวะ
ทั้งหมดมี9คนนะครับ
เรามีเงินบัญชีในบัญชี90,000แล้วก็จะให้คนละหมื่น
โอ้สาธุหลายหลายได้อสาธุ ยังอยู่90เดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ยังครับเก็บไว้รักษาตัว
จะพูดเลย
ขึ้นบ้าน
ออกจากบ้านไม่มาแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิเขา บ้านพัก
เก่า
บ้านเก่าครับ
เขาบ้านเก่า <laughs> ผมก็สิเตรียมตัวกลับบ้านนะพี่น้องครับผมเพราะว่ามื้อแลงบ่ได้อยู่ได้สดน้ำเพิ่นดอกเพราะว่ามัน อยู่ได้บ่พี่น้องอยู่ได้แต่ว่ามันจะเป็นภาระของคนอื่นนะครับผมบ่อยากเป็นภาระของผู้ใด ถ้าอยู่ก็สิได้ขึ้นเวทีขึ้นเวทีก็สิให้โจมผมขึ้นผมลงมันลำบากอีกพี่น้องเมื่อกี้ก็โจมผมลงมาจาก
อยากถ่ายคลิปตอนจมไว้ครับว่างั้น
โจมผมลงมาจากไอ้เนี่ยก็
อยากเห็น
จากเฮียนนั่นอะไรออฟฟิศใหม่นะครับผมจมลงเมื่อกี้ มันก็ผมไม่อยากให้ลำบากผู้ใดผมอยากให้ซอยตัวเองได้ 100% ก่อนตอนนี้ก็ซอยได้แค่ 70% พี่น้องมันก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากลำบากผู้ใดคือว่าแล้วตอนนี้ก็ลำบากมือกลองเลยพี่น้องมือกลองอยู่ผมเบิดมือละมือแรงก็จะต้องไปตีกลองอีกเนาะ
แทกกระเดก
ผมก็เลยว่าผมกลับบ้านดีกว่านะครับง่ายดี นะครับ
ครับไปอยู่ที่ไหนเนาะมา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นอะไรอะ
ใครเนี่ยแล้วใครเนี่ยแต่ว่าท่านในยางได้
เอาทางไหน ไอ้คุณบอก
ไอพี่ละ FC มาไล่หลายพี่น้องครับมื้อนี้จะมีไลฟ์สด แล้วก็จะมีเต้นหน้าเวทีด้วยอีกหลายเจ้าคุณไม่ใช่ต้อยนะครับตอนนี้
ขาดไม่ได้
นะครับผมเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อตอนปิดท้ายคลิปนะครับนะครับผมพี่น้องเตรียมตัวสิ กลับบ้านแล้วพี่น้องนะครับผมเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ จังรอเซอร์ไพรส์อย่างมือแรงกันแล้วกันของทั้งด้านทีมงานของแสงทองฟินแลนด์นะครับผมแต่ว่าผมที่นี่ผมไม่ได้อยู่แน่นอนนะครับต้องกลับบ้านนะครับผมว่าอยากเป็นภาระผู้ใดนะครับผมว่า ต้องยกผมขึ้นทั้งวิธีอีกเนาะมันยากเนาะพี่น้อง
โอ้ไผจียก
เอา <laughs> งานหนาจังให้ผมได้ แบบซอยตัวเองได้ 100% ก่อนตอนนี้ก็แค่ 70% เนาะพี่น้องเนาะ ยังพอกันเนาะวันนี้ผมก็มาวันนี้ก็คือเอาเอกสารอย่างมาส่งบอสซื้อแล้วก็ เอาของที่ระลึกมาขึ้นบ้านใหม่กับบอสเฉยๆพี่น้องนะครับ แต่เสื้อผ้าผมไม่มีดอก <laughs> มือแรงนะ มีน้องเมทิวลองครับผมลองแทนผมหลวงพ่อรวย นั่น <laughs> แมทธิวลองหลวงพ่อรวยว่าบอก FC เนี่ยนี่แหละ
เดี๋ยว
บอกเพื่อนเนี่ยว่าบอกเพื่อนก่อนเนี่ยบอก
บ่อยสิ
FC ก่อนเนี่ย
บ่อยสิเลยบ่อยสิได้ใช้
เขา ก็สิออกเมื่อตัว5,000คน6,000คนขอลอง
บ่อยสิได้ใช้อย่างดีกว่าเลย
เอานะผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมคลิปหน้าจังพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ